จุกกู เยอะมากเลยครับเดี๋ยวโชว์สัก ลูกหน่อยสิ ไม่ได้เอามีดมาสับโชว์เนาะ
ก็ไปล้างก่อน
ดูสิ นี่โอ้ย สวยมากครับ
คนเหรอ
ฝรั่ง ผิวสวยมากครับ สวัสดีครับพี่น้อง กลับมาพบกับ FarmerBoy อีกแล้วครับ วิดีโอนี้ FarmerBoy พามาเก็บฝรั่งกันครับผม อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้ก็นี่ครับ ตะกร้ากับคีมตัดครับ ใช้แค่2อย่างนี้ เดี๋ยวพาเดินดูสวนฝรั่งกันก่อน นี่ เริ่มจากหงเป่าสือครับผม นี่ โอ้โห ลูก very big ครับ ใหญ่มากๆครับ เนี่ยมือผู้ชาย เก็บไว้ต้นละไม่เยอะนะครับ เยอะกว่านี้เดี๋ยว โดนลมมาเดี๋ยว ต้นเขาจะ ไอ้กิ่งจะฉีกจะหักได้ครับ หงเป่าสือครับ ลูกไม่ค่อยดกเท่าไหร่ เพราะว่า ตัดแต่งใหม่ด้วย ฝั่งนี้ก็หงเป่าสือครับ ส่วน วันนี้หลักๆที่จะได้ก็เนี่ยครับ กิมจูครับ20ต้น ดกทุกต้นเลยครับ ลูกเล็กลูกใหญ่คะๆกันไปครับ ต้นนี้เก็บไว้เยอะเกินครับ ต้นนิดเดียวเอง เก็บไว้เยอะเกิน เดี๋ยว มาเปลี่ยนมุมมองแล้วก็ไปเก็บด้วยกันเลยครับ ทำไรอ่ะ
อุ้ย เก็บฝรั่ง มันใหญ่มากแต่ว่ามันเน่า
ฮะ
มันเน่า
โห ลูกเบอร์เริ่มเลย เดี๋ยวเอากรรไกรก่อน
มันเน่า
เน่าก็ต้องตัดแล้วล่ะครับ <laughs> ลูกเบอร์เริ่มเลยครับ ดูสิ โอ้ย พึ่งหรือเปล่า โอ้ลูกใหญ่มากครับ เป้วแมว เดี๋ยวไปปาดออกดูครับ อันนี้น่าจะต้องกินเองแล้ว แต่ว่าผิวเขาสวยมากนะครับ เอาไปสองเลยครับ ไม่ต้องจง ลูกนี้ดูลูกนี้ครับ น่าจะยังผิวสวยอยู่ ถุงถ้าแกะดีๆยังใช้ได้อีกนะครับ โอ้ผิวกระด่างกระดำนิดหน่อยครับแต่ถือว่าโดยรวม เดี๋ยวจะพาไปสับให้ดูครับ นี่ ต้นนี้เอาไป3เลยครับ เราไม่จงมันไว้ โอ้มัด ใหญ่แต๋วมัดแบบนี้ แย่เลย โอ้ยมันยังไม่แก่เท่าไหร่นี่
ยังไม่เจอ
เก็บไว้ก่อนครับ เดี๋ยว เราเอาหงเป่าสือให้หมดแถวก่อนครับเดี๋ยวมันจะคะกัน ที่ต้องเอาหงเป่าสือให้หมดเพราะว่าอะไรเหรอครับ ไอ ราคาคนละเรื่องกันเลยนะครับ
ได้อยู่แค่นี้
โอ้เอาถือ ได้อยู่ว่างั้น คุณแม่บ้านชี้เป้ามาแล้วครับเราก็ จัดการเลย โอ้ย เหลืองสวยเลยครับ ไป หงเป่าสือมัน เราไม่ได้ เก็บลูกไว้เยอะครับ
อันนี้ได้อยู่หรือว่าจะเอา
ฮะ
เอาก็ดูเอง
เอ้าให้ดูเองว่างั้น สวยขนาดเนี้ย
คนถือตะกร้าเหรอ
ใช่ พวกนี้ต้นนี้ลูกเล็กอยู่ครับ นี่ก็ลูกเล็กอยู่ หงเป่าสือน่าจะได้ไม่เยอะครับผม ไม่ได้ เก็บไว้ นี่ครับเพิ่งจะเริ่ม
ลูกเล็กแต่ว่าทำไมอันนี้มันเหลืองแล้ว
โดนแดดเลียสิ เห็นไหมมันผิว ถุงมันบาง แดดก็เลยส่องโดนลูกมันได้เนี่ยครับข้อเสียคือถ้าถุงบางจะเป็นอย่างเงี้ยครับ ผิวเขาก็จะโดนแดดเลียแล้วก็ผิวเสีย อ้าวลูกนี้มัน สีมันไม่สวยแล้วต้องเอาไปแล้วครับ โอ้ยายทำไม มัดแบบนี้เนี่ย ลูกเขาแกลนๆหน่อยครับ โอ้ย สองลูกนี้ก็ ใหญ่แล้วนะครับ เก็บไว้ก่อนแล้วกัน ดูแล้วหงเป่าสือได้มากี่ลูกเองครับ เดี๋ยวเอาหงเป่าสือไปเก็บก่อน ค่อยมาตัดเอากิมจูครับ นี่ ที่ได้ เดี๋ยวจะพาไปสับให้ดู มาใช้แรงงานครับ ครับ มาถึงคราวกิมจูบ้าง กิมจูนี้เก็บได้เลยครับ ไม่ต้องรอแล้วครับ นี่ ลูกที่ไม่สวยนี่ก็ ต้องเคลียร์ทิ้งครับ โอ้โห กิ่งนี้ เยอะเกินไป
แย่ ทำไม
เยอะเกินไปไหม ลูกที่ไม่สวยก็ต้องตัดทิ้งครับ
ไม่รู้ อืม
ยายเล่นมัดแบบนี้ก็แย่เลย ใช้ถุงต่อไม่ได้
อ๋อเขาจะมัดครบอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่มัดใส่กิ่งเลย ต้อง เหลืองแล้วเอาเลยเนาะ นี่ก่อนครับ ค่อยๆไล่เก็บไป ยังไม่แก่ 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 เหลืองหรือยัง
มันโดน
โดนแดดเลีย <laughs> ไม้ค้ำ
ยังไม่แก่สักลูก
ไม่แก่สักลูกเลยครับ ไม่สวยใช่ไหม
ใช่เอาไว้ ยังไม่แก่เลย ดูต้นนี้ ดูต้นนี้ ลูกนี้ได้อยู่
น่ากินมาก น่ากินอย่างนี้ก็ต้อง จัดการครับ
แต่อันนี้ไม่สวยแล้ว ตัดไปเลย หมดแล้ว ลูกนี้
โอ้ ลูกนี้ใหญ่มากครับ จึงดึง ตัวผิวไม่สวยเท่าไหร่ โอ้อันนี้ผิวสวยครับเดี๋ยวเอาไปเทสดู จึงดึง นี่ได้ปะเอาไปเลย ยายแต๋วรัดแบบนี้มัน ช้า โอ้กิ่งมันจีกแล้วครับต้องเอาแล้ว
นี่ลูกนี้
โอ้ตัวนี้ก็เก็บไว้เยอะครับ อุ้ย ไปแล้ว โอ้โหกิ่งนี้ดูกิ่งครับกิ่งจนจะหักแล้วครับ
สองลูกนี้เอาไหม
เอาเดี๋ยวแบ่งเอา มันเยอะเกินมันไม่ไหว ตัดนี่เลย ถือโอกาส ตัดแต่งกิ่งด้วย อย่างเงี้ยต้องแบ่งเอาครับ โอ้อันนี้ก็กิ่งหักละ บางทีลูกใหญ่เกินก็ไม่ไหวครับ กิ่งเขา หัก ต้องเก็บไว้กิ่งละลูกพอ
อันนี้ก็ได้อยู่นะ
เอา กลับไปทางนี้เลย
อันนี้เอาไหมแต่ว่ายังไม่สวยเป็นสีสวย
ชะอม นี่เหรอ
อืม
จัดไปเลย ถ้าจะกินมีเยอะเกินกินแล้วครับ ขายไปก่อนเลย
ลูกนี้ด้วย
ขายเอาทุนคืนก่อน <laughs> โอ้ อย่างสวยครับลูกนี้ แต่ยายมัดแบบนี้อีกแล้ว ลูกเบิ่มเลยครับ ก็ โดนแดดเลียเหลืองแล้ว ส่วนไหนที่ ผิวเขาติดกับถุงอะครับแดดมันเลียได้มัน ทำให้ผิวเขาเหลืองนะครับ ผิวไหม้ หมดแล้วไหนดูผลงานวันนี้ จุกกู เยอะมากเลยครับเดี๋ยวโชว์สัก ลูกหน่อยสิไม่ได้เอามีดมาสับโชว์เนาะ
ก็ไปล้างก่อน
ดูสิ นี่โอ้ย สวยมากครับ
คนเหรอ
ฝรั่ง ผิวสวยมากครับ โอเคครับลากันไปครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวมาพบกันใหม่วิดีโอหน้าครับสวัสดีครับผม